สวัสดีค่ะ พบกับอัญชลี แฟมิลี่ รอบรั้วครัวบ้านเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเมนูขนมหวานอร่อยๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เมนูข้าวเหนียวแก้วใบเตย หอมใบเตยมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบเตรียมตามนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เราเตรียมข้าวเหนียวนึ่งสุกไว้แล้วนะคะ น้ำใบเตยเข้มข้น น้ำตาลมะพร้าวนะคะ นำใส่กระทะตั้งไฟกลางได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเรามาใส่กะทิได้เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้กะทิกล่องนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นคนต่อไปเรื่อยๆก่อนค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะคะ หลังจากนั้นนำข้าวเหนียวนึ่งสุกที่เราเตรียมไว้มาใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใส่ไปจนหมดเลยค่ะ พอใส่ข้าวเหนียวลงไปหมดแล้วนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เติมน้ำใบเตยเข้มข้นลงไปได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆก่อนค่ะ อย่าหยุดคนนะคะ เดี๋ยวข้าวจะติดกระทะได้ค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มแห้งค่ะ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วนะคะ น้ำเริ่มงวดแล้วค่ะ คนไปอีกสักครู่ก่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ข้าวเหนียวแก้วของเราร่อนไม่ติดกระทะเลยค่ะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะทุกคน พอข้าวเหนียวแก้วของเราได้ที่ นำตักใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ถาดค่ะ พอข้าวเหนียวแก้วของเราเซตตัวดีแล้วนะคะนำงาคั่วที่เราเตรียมไว้นะคะ มาโรยได้เลยค่ะ เราจะใช้งาขาวคั่วนะคะ หอมทั้งกลิ่นใบเตย หอมทั้งงาคั่ว เพิ่มความน่าทานให้กับข้าวเหนียวแก้วไปอีกกันเลยค่ะทุกคน น่าทานมากเลยค่ะ ส่วนในพิมพ์ถาดเราก็มาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆนะคะ จะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้งาขาวคั่วที่เราเตรียมไว้นะคะ โรยหน้าลงไปเลยค่ะ งาขาวคั่ว โรยมากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ หรือใครไม่ชอบไม่ต้องโรยก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวแก้วใบเตย กลิ่นหอมหอม สีสวยๆน่าทานมากเลยค่ะ อย่าลืมทำทานกันนะคะ ข้าวเหนียวแก้วใบเตย หอมหวานมันอร่อยละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ ทำทานทำขายได้เลยนะคะทุกคน อย่าลืมติดตามอัญชลี แฟมิลี่ รอบรั้วครัวบ้านเราคลิปต่อไปได้เลยนะคะ